วันนี้เราเห็นหน้าข่าวหลายเรื่องเลยนะ แล้วก็ล่าสุดนี้ก็มีเรื่องของการระงับวีซ่าในการขอเป็นพลเมือง ก็คือกลุ่มพวก พี อาร์ Permanent Residence หรือกลุ่มที่จะขออยู่ถาวรในรูปแบบต่างๆ เอาเขาเรียกว่าเกี่ยวกับพวก พี อาร์ ละกัน แต่ถ้าคุณผู้ชมอยากจะไปเที่ยวเป็นนักเรียนนักท่องเที่ยวปกติไปอเมริกาได้ แต่ประเทศไทยติดหนึ่งในเจ็ดสิบห้าประเทศที่เพิ่มขึ้น ในการระงับการขอวีซ่าถาวร ไม่แบบชั่วคราวนะ วีซ่ามีสองชนิด ถาวรกับชั่วคราว การเยี่ยมเยียนก็เป็นแค่ชั่วคราว การเรียนหนังสือชั่วคราว การทำงานก็ชั่วคราว จริงๆแล้วมันพวกนี้ชั่วคราว การไปเที่ยว ฉะนั้นเนี่ย วันนี้เนี่ยโลกมันเปลี่ยนไป สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร โลกทั้งใบจะทำอะไรเหมือนกัน โดยเฉพาะคนที่เป็นพวกเดียวกัน ผมเคยพูดในปี สองพันสิบเก้า วันที่ สิบ มกราคม ผมขอย้อนย้อนกลับไป สองพันสิบเก้า ผมเคยพูดว่าจะเกิดอุบัติภัย เขาเรียกอุบัติการเกิดขึ้น เชื้อโรคไข้หวัดจะเกิดขึ้น จะแพร่กระจายแต่เป็นเรื่องของเศรษฐกิจ เป็นการต่อสู้ด้วยเศรษฐกิจ อ่ะ เขาเรียกว่าอะไรนะ สงครามการค้าเกี่ยวกับเรื่องของยาและเชื้อโรค โลกใบนี้จะถูกล็อกดาวน์ ตอนนั้นไม่มีใครเชื่อเลย ทุกคนในปี สองพันสิบเก้า บอกว่าผมบ้า เพ้อเจ้อ โลกใบนี้มันจะล็อกดาวน์ได้ยังไง แล้วมันจะเป็นไปได้ยังไง แล้วผมบอกด้วยว่าเป็นเชื้อผสมมาจากเชื้อไข้หวัดโควิด หรือไข้หวัดนก แล้วผมบอกด้วยว่าเป็นช่วงของปลายเดือนพฤศจิกาเป็นต้นไป แล้วผมพูดอีกว่าโลกใบนี้จะล็อกดาวน์แล้วเขาพร้อมใจจะทำเหมือนกัน วันนี้ก็มาถึงในช่วงเดือนพฤศจิกากันยาถึงพฤศจิกาปีที่แล้วปี สองพันยี่สิบห้า หรือ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผมทำนายไว้ว่าสิ้นปีตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด หนึ่ง ธันวาคม เราจะไม่ได้อยู่เป็นสุข เราจะไม่ได้อยู่แบบสงบอีกต่อไปทั่วโลก วันนั้นก็เกิดเหตุการณ์หลากหลายนะ ที่แบบเป็นระดับประวัติศาสตร์โลก ตั้งแต่เริ่มวันที่ สามสิบเอ็ด หนึ่ง ประวัติศาสตร์โลกมาตลอดระยะเวลา สิบห้า วัน ทุกอย่างคุณผู้ชมไปดูในในไทม์ไลน์ทั้งหมดเลย ช่วงเวลาตั้งแต่ สามสิบเอ็ด หนึ่ง จนถึงวันนี้วันที่ สิบห้า เป็นเรื่องของประวัติศาสตร์ที่ไม่เคยเกิดขึ้น การจับตัวประธานาธิบดีมาดูโรหรืออะไรก็แล้วแต่ เข้าไปในเวเนซุเอลา หรือการโจมตีหรือเอ่ออุบัติเหตุที่เกิดขึ้นไฟไหม้ที่สวิตเซอร์แลนด์ที่มีคนเสียชีวิตมากมาย เป็นที่ที่ปลอดภัยที่สุดเป็นประเทศที่พัฒนาสูงสุด แล้วเป็นที่ที่คนร่ำรวยไปเล่นไปสกีที่นั่น มันทุกอย่างเลยนะ แล้วก็เกิดเหตุการณ์เครนถล่ม คนตาย เมื่อวานนี้แล้วก็วันนี้อีก มันมีเรื่องมาก จะบอกว่า นี่ไม่ใช่เรื่องเล่นนะ เราจะอยู่ไม่สงบแต่ผมแค่อยากทิ้งท้ายนิดนึงว่า ทั่วโลก พวกเดียวกันจะทำอะไรเหมือนกัน ตอนนี้เนี่ยเขาจะให้คนออกนอกประเทศกัน ในแต่ละที่เช่นในอิหร่านนี่เป็นประวัติศาสตร์ของอิหร่านเลยจะอยู่จะไปนะ แล้วคนในพวกเดียวกันเช่นแคนาดาอังกฤษ ออสเตรเลียนิวซีแลนด์อเมริกา หรืออะไรพวกเนี้ยเยอรมนีฝรั่งเศสนี่พวกเดียวกันหมดอิตาลี เขาก็บอก บอกนะให้ให้คนเอ่อคนในประเทศเขาเนาะ เขาเรียกว่า เหมือนกับ ออกเดินทางได้แล้ว เพราะว่านี่แสดงว่าเขาทำอะไรเขามีแผนการ เขามีแผนการฉะนั้นอยากจะเตือนคุณผู้ชม ผมพูดไปตั้งแต่ปีที่แล้วเนาะอย่าไปอยู่ในชุมชนในตลาดในห้างสรรพสินค้าในเทศกาลต่างๆคือถ้าเลี่ยงได้ดี ที่ที่ไหนที่เคยเกิดมันจะเกิด ฉะนั้นแค่เตือนไว้เฉยๆ เตือนเพื่อความปลอดภัย ไม่ใช่ของผมนะ ของคนที่ดูรายการผม ฉะนั้นบอกแค่นั้นนะว่า เตือนไว้นะ แล้วก็จะกลับมาเหมือนเดิม ผมเคยพูดไปแล้วผมเคยพูดเรื่องของธนาคาร จะล้มที่อเมริกา มันก็เกิดขึ้นในปีในเดือนนั้นเนาะ ผมพูดแล้วว่าประเทศไทยธนาคารจะรวบรวมรวบรวมกันมีของธนชาติทหารไทยตอนนั้นก็รวมกันไปแล้วเนาะเป็น ที ที บี แล้วก็ธนาคารตอนนี้ซบเซา ปลดคนงาน มันกำลัง จะล่ม ฉะนั้นเนี่ยไม่ได้พูดให้กลัวนะ แค่ให้เราระมัดระวังว่าอ่ะคุณผู้ชมต้องมีเงินสดติดตัวมีฝากธนาคารบางส่วน มีเงินสกุลเงินต่างประเทศเก็บไว้เพื่อเล่นเงินแบบผม แบบแลกเปลี่ยนเงินตราฝากเงินต่างประเทศ แต่ที่ผมพูดคือ เมื่อเรารู้ว่าความไม่มีเสถียรภาพแม้กระทั่งรถยนต์แล้วกัน กระบะที่ประเทศไทยที่แบบเป็นเป็นทาสอ่ะ เป็นทาสของคนญี่ปุ่นน่ะ คนไทยก็เป็นเจ้าของด้วยเนาะ แล้วเราต้องซื้อ อีซูซุ โตโยต้า เป็นกระบะ ปัจจุบันนี้ยอดขายจาก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันหายไปนะ แต่ผลดีของมันก็มีด้วยก็คือเราได้รถไฟฟ้าที่ราคาถูก แล้วก็รถที่ตอบโจทย์มากขึ้น ที่เราเสียเงินเท่านี้แต่เราควรจะได้มากกว่านี้ ไม่ใช่เสียเงินค่าซื้อกระบะหรือรถยนต์สันดาปแบบเบนซิน แล้วปรากฏไม่ได้ให้อะไรเหมือนอย่างอุตสาหกรรมรถยนต์ของจีนเกาหลี หรือว่าของต่างประเทศฝรั่ง ที่เขาให้แม้กระทั่งช่วยเรื่องการขับความปลอดภัยสูงสุด นี่แหละมันเป็นเพราะว่าวงจรอุตสาหกรรมมันเปลี่ยนไป แต่ผมแค่มาทำนายดวง วันนี้ผมอยากจะมาทำนายดวงนิดนึงนะครับคุณเปาเปาไทยเหรอบอกว่าตอนนี้กลับมาหัดกินมื้อเดียวและดูแลสุขภาพกายใจมากขึ้น มีความสุขกับปัจจุบันฝึกดูลมมากขึ้นโฟกัสที่ตัวเอง นี่เป็นคำตอบที่ตอบโจทย์เขาเรียกว่าตอบคำถามได้ดีทั้งหมด ชีวิตคนเราต้องกลับมาให้ความสำคัญเรื่องของใจและกาย ของเราเองนี่แหละ ถ้าเราดูกายดูใจเราให้เป็น เราจะไม่ไปหมกมุ่นและไปก้าวก่ายชีวิตใคร อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะผมเป็นหมอดูนะครับ ฉะนั้นการทำนายดวงก็ต้องใช้วิจารณญาณในการชมในการฟัง ไม่จำเป็นต้องเชื่อผมทั้งหมด ถ้าชอบรายการผมก็กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ถ้าไม่ชอบก็เลื่อนผ่าน